ได้แล้วจ้ะ120ขอบใจนะวันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ จ้ะ อ้าวแซมกลับมาแล้วเหรอลูกเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
แม่ ทำงานมันก็ต้องเหนื่อยแม่ไม่น่าถามเลย ยิ่งมาเจอไอ้หัวหน้างานงี่เง่าแบบนี้เนี่ยนะ ผมไม่อยากทนแล้ว
โอ้ยทำงานกับคนน่ะมันต้องอดทนนะลูกนะวันหนึ่งข้างหน้าลูกเกิดเป็นหัวหน้าคนน่ะลูกก็ต้องอดทนกับลูกน้องต้องรับฟังเขาต้องมีเมตตาต้องมีความยุติธรรมนะลูกนะลูกถึงจะปกครองคนได้นะลูกนะเชื่อแม่
แม่จะรู้อะไร วันๆแม่นั่งขายของอยู่อย่างเงี้ย แม่ไม่รู้อะไรหรอก แม่ลองมาทำงานอย่างผมดูซิ แม่จะได้รู้ว่าผมมาเครียดผมเหนื่อยแค่ไหนกับไอ้คำพูดของคนพวกนั้นน่ะ
<laughs> หิวไหมนะไปเอาของไปเก็บ แม่เตรียมข้าวไปให้อร่อยทั้งนั้นเลยไปอาบน้ำให้สบายใจไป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 
แม่ แม่เหนื่อยไหมเนี่ย ผมบอกว่าไม่ให้แม่ขายของหยุดขายของสักทีเถอะแม่
โอ้ยไม่ได้หรอกลูกไม่ขายของแม่ก็เหงาแย่สิขายของอ่ะแม่ยังได้คุยกับลูกค้านะลูกนะ
แม่ วันไหนนะ ที่ผมมีกิจการค้าใหญ่โต ผมมีบ้านหลังใหญ่ๆ ผมจะอยู่กับแม่ ไม่ให้แม่เหงา
แม่เชื่อลูกความกตัญญูของลูกอ่ะทำให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ผมจะทำให้แม่มีความสุข ผมจะไม่ให้แม่ต้องลำบาก เหมือนที่ผ่านมาครับ
โอ้ยแม่ยอมทนลำบากลูกเพื่อให้แซมเจริญเติบโตและเป็นคนดีนะลูกนะ
แม่ครับ ผมรักแม่นะครับ แม่รักผมไหมครับ
รักสิลูกรักรักคนเดียวอ่ะอุ้ยไม่รักไม่จะรักหมาที่ไหนอ่ะ รักแม่นะจ๊ะลูกนะ
ผมอยากจะบอกพวกคุณนะครับ แผนงานของปีหน้า 2022 นะครับ อันที่หนึ่งเลย การจัดงบประมาณ ต้นทุน ผลประกอบการ 3 สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ที่จะทำให้บริษัทเราเจริญเติบโต ต่อ นายจัดการให้ทันละ
ครับ รับรองว่าเสร็จตามแผนงานแน่นอนครับ
ดีมาก มีอะไรเปล่าแม่
แซมวันนี้แม่ทำกับข้าวของโปรดไว้ให้ลูกกลับมากินกับแม่นะลูกนะ
ไม่อะแม่ แม่กินไปก่อนเลย ผมมีงานต้องเคลียร์
อ้าว แล้วแซมจะกลับมากินไหมล่ะลูกแม่จะได้เตรียมกับข้าวเก็บไว้ให้
ไม่ครับ เผอิญผมต้องพาลูกน้องไปเลี้ยงฉลอง เพราะว่าจะขยายโรงงานใหม่ครับ แค่นี้นะแม่ แม่ครับ วันนี้ ผมทำสำเร็จแล้ว ผมจะไม่ให้แม่ลำบากอีก
แม่ดีใจดีใจและภูมิใจลูกจริงๆเลยขอให้บริษัทของลูกเจริญเติบโตรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะลูกนะ
แม่ครับ ที่ผมมีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะแม่นะครับ
ความกตัญญูของลูกต่างหากล่ะ ดังปรัชญาจีนที่ว่าร้อยพันความดี ความกตัญญูเป็นที่หนึ่ง
ขอบคุณครับแม่
อืม
แม่ครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะพาแม่ไปดูอะไร ตามผมหนึ่งทีครับ
อืม อืมไป
แม่ นี่ ห้องทำงานผม
อืม
สวยไหม
สวยชอบลูก แซม แม่อยากให้ลูกพาแม่ไป
ครับ คุณมงคลมาถึงแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวฉันออกไป แม่ แม่มานั่งนี่ก่อน เดี๋ยวมีอะไรค่อยคุยกัน ผมไปประชุมก่อนนะแม่นะ
ไปเถอะลูก
ครับ
แม่อยู่ได้ไปทำงานนะลูก
ครับ ครับผม เดี๋ยวผมมานะ
อืม
ท่านประธานให้ผมเตรียมข้าวเย็นไว้ให้คุณท่านครับ
ขอบใจนะ <sighs> ฉันต้องทานข้าวคนเดียวอีกแล้วเหรอเนี่ย
ถ้าพวกแกทำได้แค่นี้ สมควรลาออกไปได้เลย
เออ คือ เราต้องรอวัตถุดิบนะครับ
ฉันไม่สน บริษัทเรารอไม่ได้ แกไปแก้ไขปัญหานี้ได้เลยนะต่อ
แซม เมื่อก่อนแซมอ่ะไม่ชอบเจ้านายที่เอาแต่ใจตัวเองไม่ใช่เหรอลูกหื
แม่จะพูดอะไร ผมก็แค่ต้องการให้ลูกน้องมันกระตือรือร้น ทำงานให้มีประสิทธิภาพให้กับผมแค่นั้นเองแม่
อะไรที่แซมไม่ชอบอ่ะ แซมก็อย่าทำกับคนอื่นสิลูกนะลูกนะ
แม่ไม่สบายหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมต้องเข้าประชุมนะแม่ เดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องพาแม่ไปโรงพยาบาล
แม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูกไปลูกไปทำงานนะลูกนะไปสิ ไป ไป ทำงานลูกเดี๋ยวจะเสียงานไป แม่อยู่ได้นะ
แม่
ร้องไห้นะลูก ไหนแซม ลูกยิ้มให้แม่ดูหน่อยสิ ยิ้มหน่อย เมื่อลูกยิ้มและหัวเราะ มันมีค่ามากสำหรับแม่เลยนะลูกนะ แม่ไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว
แม่ครับ รักแม่ แม่ แม่จะจากผมไป แม่ ผมขอโทษ
แม่ วันไหนนะ ที่ผมมีกิจการค้าใหญ่โต ผมมีบ้านหลังใหญ่ๆ ผมจะอยู่กับแม่ ไม่ให้แม่เหงา
แม่เชื่อลูกความกตัญญูของลูกอะทำให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ห้องทำงานผม
อืม
สวยไหม
สวยชอบลูก แซม แม่อยากให้ลูกพาแม่ไป
ครับ คุณมงคลมาถึงแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวจะออกไป แม่มานั่งนี่ก่อน เดี๋ยวมีอะไรค่อยคุยกัน ผมไปประชุมก่อนนะแม่นะ
อืมไปเถอะลูก
ครับ
แม่อยู่ได้ไปทำงานนะลูก
ครับ ครับผม เดี๋ยวผมมานะ
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work.